อ้าวถึงแล้วครับอันนี้คือ ถ้ำพระนอนถ้ำพระนอนเราจะขึ้นมาทางนี้นี่เราจะเห็น วิว ของฝั่ง หมู่เก้า ดูเห็นบ้านบ้านคนเต็มเลยนะฮะ เราจะมีลูกศรชี้ นำทางไปทางวัดถ้ำพระนอน อุ๊บ มีก็เขียนว่า โยอก เอ๊ะ สลับเพื่อนๆลองอ่านอ่านดูนะ แล้วก็ อ่างล้างเท้าพระพุทธบะพระพุทธเจ้า โอ้ นี่ฮะเดี๋ยวฮะให้ดู อ่างล้างเท้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ ที่โยนเหรียญจุดโยนเหรียญ อือหือ จุด เราก็บอกว่าให้จุดโยนเหรียญเนี่ยใส่ไปในบาตร อือหือ แต่จุดแต่ลูกศรชี้น่ากลัวมาก อันนี้ก็จะเป็นร่อง ร่องถังถามร่องถ้ำ ร่องถ้ำ นี่ฮะถ้ำพระนอน ถึงแล้วถ้ำพระนอน ดูบรรยากาศ อันที่เห็นที่เห็นยอดสูงๆนั้นคือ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  เขาเซียน นั้นเขาเซียน เดี๋ยวเราไปดูถ้ำพระนอนกัน ว้าว เข้าไปแล้วนะครับ โหมีค้างคาว ค้างคาวบินไปบินมา ในนี้ก็จะ ได้กลิ่นค้างคาวนิดหน่อย โอ้โหพระนอนอยู่นี่ นี่คือ ถ้ำพระนอนนะฮะ บรรยากาศนี้สงบมากเลย ไม่มีคนอยู่เลย สาธุ อ้าวเพื่อนๆขอพรเสร็จแล้ว ทีนี้จะก็จะมีถ้ำ นี่นี่มีรอย เป็นรอยมือ ถ้าเป็นรอยมือนะ ผมไม่ผิด แล้วก็ ตรงปล่องนี้ เอ๊ะ จะหาอะไรที่แปลกๆให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นร่องถ้ำไปอีก โอ้เดี๋ยวเราต้องสำรวจอีกทีหนึ่งเพราะวันนี้เราจะขึ้นไปเขาบนยอดเขาจปร ให้เพื่อนๆเห็น โอเคครับจบ ครับลงปัดลำพนอนก่อน